พัตเตอร์ปรบมือ พัตเตอร์ปรบมือด้วยครับ
Happy birthday
อีกหนึ่งรอบค่ะ Happy birthday
ยิ้มหน่อย
พัตเตอร์ยิ้มปรบมือ
Happy birthday
อาพูดพร้อมกันสุขสันต์วันเกิดน้อง
พัตเตอร์ ขอให้เป็นเด็กดีเรียนเก่งๆ
เป่าได้เลยค่ะ
เป็นที่รักของทุกคนนะครับ
ไม่จับบ่
เป่าแรงๆลูกเป่าแรงๆ
เป่าเลยครับ เป่าอีกเป่าอีก
เป่าอีกเป่าอีกเป่าอีกให้หมด เป่าอีกก้มลง เป่าอีก
อีกอันนึงครับเป่าไหม เอาอีกเอาอีก
เก่งๆโอ้ยอีกรอบอีกรอบโอ้เย้
เป่าอีกเป่าอีก
ปรบมือให้ตัวเองด้วยสิเก่งมากครับ
จะนั่งก็นั่งจะยืนก็ยืนโอ๊ะโอ๊ะ
เอา ถ่ายวิดีโอแล้วนะ
เอ้า
อ่ะ
ขึ้นแล้ว
เชียร์เลยเอา
ยังไม่ได้แก่เลยอันนึงอ่ะ
อะไร ตัวไหนที่ไม่แกะเลย
อืมเนี่ยต้องเอา
Happy birthday birthday
ย่า ต้องร้องดีๆไม่ตลก
ต้องร้องดีๆเหรอ
ครับ
ไม่ตลก
Happy birthday to you
เออถูกต้องอย่างนั้นนะ
นั่งนะ
อืม
มาพี่มานั่ง
ไงจ๊ะ ของเตอร์
โอเคอ่ะร้องเพลงคร
อันนั้นขอังพี
บ่ อ่ะร้องเพลงครับ
งูเละ
no no ไม่จับครับอ่ะ
อันนี้ของพัตเตอร์
ครับ
ร้องเพลงเร็ว
Happy
Happy
Happy birthday to you
birthday to you Happy birthday to you Happy
Happy birthday หมูอ้วน
Happy
birthday Happy birthday
Happy birthday
Happy birthday to you
To you เป่าเป่า
โอ้
ว้าวเก่งมากเอาเป่าของแม่ครับด้วย
เป่า
เออ
เออเก่ง
ของพ่อ
อันนั้นของพี่
มาก อันนี้ของพ่อ ว้าวสุดยอดเลยขอให้พัตเตอร์แข็งแรงนะคะเป็นเด็กดีเข้มแข็งนะค
เย้ เก่งนะครับ โอ้
ขอ
รับ
ขอให้พัตเตอร์กินน้อยลง
ครับ
ไม่อ้วน
เตอร์
นี่
นี่ของน้องลูก
เก่งจังเลย
เอ้าเก่งมาก
กินแล้ว ใส่นะครับ